เอ๊ ในตอนนี้ดูเหมือนว่า คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันช่างเหนื่อย เบื่อหน่าย มันรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือไปได้ต่อ ไปได้มากกว่านี้นะคะ แต่ในอีกมุมหนึ่ง อีกความรู้สึกหนึ่ง คุณก็รู้สึกว่า มันก็เสียดายอะที่จะถอนตัวออกมา ที่จะถอยออกมา หรือที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ วันนี้เป็นพลังงานที่ค่อนข้างแบบนะ อึมครึม พลังงานค่อนข้างเครียด ซีเรียสนะคะ เป็นพลังงานที่แบบ ไปในทางด้านลบอะนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้นะคะ กำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ ไปต่อกับอาจารย์แม่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วความสัมพันธ์เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ คือมันตกอยู่ในภวังค์นะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ จะจบความสัมพันธ์ไปเลยดีหรือไม่ หรือว่าจะทนฝืนนะคะ คบต่อนะคะ หรือทนนะคะ ต่อกับความสัมพันธ์นี้ ทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่านะคะ มันไม่สามารถไปต่อได้ จะทนฝืนอยู่ต่อ หรือจะพอแค่นี้ จะจบความสัมพันธ์ไป เรามาดูกันเลยนะคะ โอ้โห แบกความรู้สึกนะคะ เออ นะคะ แบกความรู้สึกที่มัน มันไม่อยากจะแบกละ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบโดนทรยศ โดนหักหลังนะคะ คือคุณกับเขาเนี่ยมองว่าแบบ คือเขาคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าลั้นลา ค่อนข้างที่จะเฮฮา มีสังคม มีกลุ่มเพื่อนนะคะ มากมาย ต้องพบปะ และเขาเองนะคะ ก็มีโอกาสมากมายนะคะ ที่จะต้องเจอนะคะ คนใหม่ๆ ซึ่งคุณเองนะคะ คุณเหนื่อย คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ กับปัญหา เหนื่อยที่จะต้องแบกอะไรหลายอย่าง เหนื่อยที่จะต้องแบบฝืนนะคะ ทนรับผิดชอบ หรือจะต้องแบบ support เขา หรือช่วยเขา มันเหมือนความรู้สึกของคุณตอนเนี้ย สิ่งที่คุณช่วยเหลือไป ให้ไป อาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ให้ความรู้สึก แม้กระทั่งแบบทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไป คุณก็แบบไม่มีอะไรดี คือคุณยังโดนทรยศหักหลังอะ เออ นะคะ คือเขาคนนั้นก็แบบไม่ได้สนใจใยดี ก็ยังลั้นลา ยังแบบอยู่กับวงสังคม แวดวงสังคม ยังอยู่กับกลุ่มเพื่อน แล้วก็ยังแบบเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เจอคนใหม่ๆ นะคะ ซึ่งคุณแบบมัน มัน ตอนนี้หวานอมขมกลืน กลืนไม่เข้าคายไม่ออก นะคะ ว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ มาให้ไพ่นะคะ ช่วยเป็นไกด์ไลน์ ชี้แนะบอกกล่าวถึงความสัมพันธ์นี้กันเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้วคุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ แต่คุณก็รู้แล้วแหละว่าคือแบบ นะคะ ถ้าถอนตัวตอนนี้คุณก็เคว้งอะ แต่ถ้าจะไปต่อมันก็ไปไม่ได้แล้วอะ มาให้ไพ่นะคะ ช่วยทำนายทายทักกันดีกว่า ควรไปต่อหรือควรจบ อือหือ ไพ่นะคะบอกว่า เหมือนคุณเองอยากจะกลับเข้าไปขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนคนนั้นนะ เหมือนคุณยังรอคอย คุณยังมีความหวังอยู่คนคนนั้นจะปรับตัวจะเปลี่ยนแปลงจะเห็นคุณค่าในตัวคุณน่ะ เหมือนคุณอยากจะแบบกลับไปอีกอะ กลับไปแบบ คือมันมีความหวังเห็นไหม มันมีความหวังอะ ว่าคุณน่ะ ถ้าคุณกลับไปแล้วเขาคนนั้นเนี่ยจะเห็นคุณค่าในตัวคุณ แล้วก็จะแบบ ดูแลคุณใส่ใจคุณและรักคุณ แล้วก็กลับมาครองคู่กันอีกอะ อันนี้คือคุณแบบยังคิด คุณยังคิดอยู่เลยอะ ว่าเขาคนนั้นน่ะจะสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วกลับมาแบบ เห็นคุณค่าในตัวคุณ กลับมาใส่ใจ กลับมาดูแล กลับมาดีกับคุณ นี่คือสิ่งที่คุณคิดนะ แล้วมันเป็นเช่นนั้นไหม เออ โอ้โฮ เขาคนนั้นของคุณค่อนข้างเจ้าชู้นะ ถ้าคุณให้โอกาสไปบอกเลยนะ เขาคนนั้นก็ไม่ได้ ไม่ได้รักคุณอะไรมากมายอะ เขาก็รักตัวของเขาเองอะนะคะ เขายังมีอะไรที่แบบ เขากับคุณยังมีอะไร ถ้า ถ้าคุณยังกลับไปอะ มันก็มีปัญหา toxic กันอีกอะ เห็นไหม เออ มันมีปัญหา toxic มันจะเจอเรื่องราวอะไรในความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่า เขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรในตัวคุณสักเท่าไหร่ ต่อให้คุณยังมีจิตที่จะแบบว่าให้อภัยเขา หรือคิดที่อยากจะกลับไปคืนดี คาดหวังถึงการที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ สุดท้ายกลับไปก็เป็นปัญหาในรูปแบบเดิม ตัดจบเถอะนะคะ ตัดจบไปเลยค่ะ เพราะดูแล้วนะคะ ควรจะจบ เพราะถ้าคุณไม่จบ ใจคุณจะเจ็บและช้ำไปมากกว่านี้นะคะ ลูกๆนะ สุดท้าย คุณจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย เขาไม่เห็นค่าคุณนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัว จิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์อาจารย์แม่เลยค่ะ ลูกๆ